ไหวแน่นะ
รีบมาฮะ
นี่กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย เฮ้ยมึงยิงกับใครวะ เก็บมันก่อนเลยแม็ก
ตายตาย
ล่วงไปดี
เข้าดอกเป็นหมื่น
ล่วงไปดี
Rogue agent down.
ชุบขึ้นมาแล้วยิงมัน เปิดลูกยิงมัน ชุบเข้ามา
Warning. Your division
ใช่
โคตร เหี้ย เลย
affiliation has been disavowed. You are now marked as rogue.
มีคนมาข้างหลังมีคนมาข้างหลัง
อะไรวะ เอาอีกแล้ว
โอ้
โอ้โหคนแรง เฮ้ยเดดไอแม็กมันเดดไอ
โคตรแรง
แม็กเปิดแล้ว
A team member has disavowed a division. Your team is now designated rogue.
ลงหนึ่ง ลงไปอีกหนึ่งไอ้สัตว์ แม็กมาฝั่งนี้น่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่มาเสือกกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยนั่นมาแล้วนะ ถอยก่อนเต้ยถอยถอยถอยยาวเลย เอาเอา ไทเกอร์ตาย ยิงป้อมปืนดิ
อุ้ยเหี้ยแม่งบอดอะดิแม็ก
เคลียร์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  ตาย
ลงหนึ่ง
If you want to clear your manhunt, reach the coordinates I'm sending you.
เอาใครทุบกูอะ
ไอ้เชี่ยนี่ออกมาไวมากอะ
เหี้ยเอ้ยกูไม่มียาปั๊มละ
<laughs> รถทีวี
ดังนั้นเราต้องเปิดล่อไอ้เหี้ยนี่ก่อนสไตรเกอร์แหละ
เนี่ยมันพวกเดียวกันใครบอกว่ามันคนละพวกวะ
Warning. You have disavowed a division. This action will mark you as rogue.
เหี้ยเทคนิคเหี้ย แม็ก ลงไป เดินไหลแล้ว เดินไหลแล้วแม็ก
ตาย
เออ อุ้ยแม็ก
Warning. An agent on your team requires aid immediately.
มาจากไหน ไม่รู้
ดาวสอง เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ มันดาวเหมือนกันมันดาวเหมือนกัน ปืนกลหนักกูโคตรแรงอ่ะกูบอกเลย
Warning. We have dismounted a bishop and on Marquette Road.
If you want to clear your manhunt, reach the coordinates I'm sending you.